ด้วยความว่าโคกหนองนาเนี่ยเป็นการออกแบบพื้นที่เกษตรกรรมเนาะ โดยเน้นการบริหารจัดการน้ำเป็นหลักแน่นอนต้องภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยมันก็นำมาสู่การขุดปรับพื้นที่ให้มันเป็นโคกเป็นหนองเป็นนาเราได้โครงพื้นที่เนี่ยมาจากตอนสำรวจไองานสำรวจชิ้นนั้นก็ให้เราวางไว้ข้างๆนี่แหละว่าตรงนี้มันมีพื้นที่อะไรแบบไหนตามที่เราสำรวจมานะคะแล้วก็ให้เราเขียนอันใหม่ เพื่อใช้ในการออกแบบเลย ก่อนที่จะเขียนให้สำรวจความต้องการตัวเองก่อนอยากมีอะไรในพื้นที่ก็คือใส่ความต้องการที่เราอยากมีลงไปทั้งหมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูว่าจะจับทุกสิ่งทุกอย่างวางตำแหน่งมันอย่างไรให้มันถูกต้องตามหลักภูมิศาสตร์ อย่างแรกทางเข้าก่อนเราอยากจะวางถนนเข้าบ้านตำแหน่งไหนทางเข้าไม่ควรอยู่ติดขอบฝั่งใดฝั่งหนึ่งของพื้นที่จะอยู่กลางพื้นที่ก็ได้ในกรณีที่พื้นที่หน้ากว้างหรือว่าพื้นที่หน้าแคบหน่อยให้อยู่ประมาณสองในสามของพื้นที่ อันนี้ทางเข้าติดถนนของเราอยู่ฝั่งนี้ เราเข้าทางเดิมเนาะแล้วก็มีทางออกอยู่ด้านหลัง อย่างตำแหน่งของบ้านหรือโรงเรือนใดๆอะไรก็ตามที่เป็นโครงสร้างควรอยู่บนโคกไม่ได้หมายความว่าเอาทุกอย่างไปอัดอยู่โคกบ้านนะโซนเล้าเป็ดเล้าไก่โรงปุ๋ยก็อาจจะขึ้นโคกมาอีกอันหนึ่งก็ได้ คราวนี้ตำแหน่งของบ้านเนี่ย แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนบางคนอยากมีความรู้สึกว่าส่วนตัวไม่อยากวางบ้านติดถนนอยากให้บ้านอยู่ลึกเข้าไปกลางแปลงหรือท้ายแปลงอันนี้แล้วแต่ เราโฟกัสกันเรื่องของการหันหน้าบ้านดีกว่าด้วยความที่แสงของประเทศไทยเนี่ยแสงอาทิตย์อ้อมใต้แปดเดือนส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่วางบ้านหันหน้าทางทิศตะวันตกและทิศใต้อยู่แล้วอ่าพื้นที่แปลงเราที่เราไปสำรวจมาเนี่ยเราก็จะวางตำแหน่งบ้านไว้โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ความต้องการของเรามีอะไรอย่างอื่นอีกอย่างเช่นโรงเรือนโรงปุ๋ยเล้าเป็ดเล้าไก่ต่างๆนานาพวกนี้เพราะว่าโครงสร้างพวกนี้มันต้องทำก่อนอย่างเล้าไก่เล้าเป็ดของเราเนี่ยโรงปุ๋ยของเราเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่สร้างกลิ่นเราก็ต้องวางไม่ให้มันอยู่ในทิศทางของแนวลมแกนลมของเราอ่ะตะวันออกเฉียงเหนือไปตะวันตกเฉียงใต้เพราะนั้นมันจะมีทิศที่ว่างอยู่ที่ไม่โดนลมอยู่สองตำแหน่งเพราะฉะนั้นเราวางมันด้านล่างไม่ให้ขวางทางลมอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคือเล้าสัตว์หรือคอกสัตว์เนี่ยเขามีเสียงการวางไว้ใกล้บ้านเพราะว่ากลัวขโมยมันอาจจะใช่แต่เราต้องยอมรับนะว่าเขาจะร้องแต่ถ้าสมมติว่าเราปลีกได้เลี่ยงได้เนาะก็วางในตำแหน่งที่มันไกลตัวบ้านหน่อยนึงคราวนี้เมื่อมันมีโครงสร้างเพิ่มขึ้นเข้ามามันก็ต้องมีทางสัญจรที่จะไปถึงเพื่อเชื่อมต่อกิจกรรมต่างๆนานา คราวนี้มาถึงหนองน้ำ หนองเดิมอยู่ตรงนี้ เราจะเห็นว่าผังสำรวจเราอะด้านบนของพื้นที่และด้านล่างของพื้นที่เนี่ยมันเป็นที่ต่ำสุดท้ายแล้วน้ำทุกอย่างมันก็จะไหลไปลงที่หนองเดิมเราก็วางลายได้เลย ว่าทางน้ำมันมาทางไหนเราก็วางลายคลองไส้ไก่เพื่อเข้าไปเชื่อมหนองน้ำคราวนี้เราก็ต้องดูปริมาณการใช้งานในพื้นที่เราว่าเรามีปริมาณการใช้น้ำสูงแค่ไหนพื้นที่ขนาดใหญ่ค่ะอาจจะมีหนองน้ำเดียวไม่พออาจจะต้องมีใกล้ๆบ้านอันนึงเราก็จะได้ดินจากหนองน้ำตรงนี้มาทำโคกโคกในโคกหนองนาถ้าเป็นพื้นที่ราบโคกจะได้มาจากการขุดหนองน้ำหรือขุดคลองไส้ไก่แล้วนำดินส่วนนั้นมาปั้นเป็นโคกหนองกับโคกก็เลยจะต้องพ่วงกันไปนะคะนี่ในกรณีพื้นที่ราบแต่ถ้าสมมติเป็นภูเขาโคกก็คือภูเขาธรรมชาติอยู่แล้ว นาเนี่ยโดยปกติเนี่ยเราจะวางนาไว้รับลมฝนลมฝนมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ นาเราจะเอาขนาดเท่าไหร่เนี่ยถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเราจะทำนาเราทำไหวแค่สองงานเราก็เขียนสัดส่วนให้มันได้เหมือนตอนที่เราตีกริดอ่าเราก็วางลายถนนเพิ่มเข้าไปเพื่อที่จะไปนาด้วย เรื่องพื้นที่ป่าเราปลูกแบบผสมผสานปลูกแบบป่าห้าระดับปลูกให้มันมีป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างจากเดิมย้อนกลับไปจากที่เราสำรวจพื้นที่เราก็ดูก่อนว่าทรัพยากรในพื้นที่เราน่ะตรงไหนมันเป็นป่าอยู่แล้วช้อยแรกคือเติมป่าให้มากขึ้นแล้วก็ค่อยมาสร้างป่าเพิ่มก็ได้อย่างบริเวณรอบหนองน้ำที่เราทำการสำรวจเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นป่าละเมาะน้อยๆอยู่แล้วเราก็ทำโซนนี้ล่ะเป็นโซนป่า แต่ถ้าป่าสูงมากอันนี้มีข้อจำกัดและลมฝนน่ะมันผ่านหนองน้ำมาซึ่งมีป่า เราอยากได้ฝนลงนาเพราะฉะนั้นเวลาปลูกป่าอย่าไปปลูกเป็นป่าทึบปลูกช่องให้ลมฝนน่ะมันพาฝนเข้าพื้นที่มาได้ด้วยหลายๆคนชอบอยากมีบ้านในป่าใกล้ชิดธรรมชาติแต่อย่าลืมว่าต้นไม้กิ่งเขาหักได้ใบเขาร่วงได้ดอกเขาหล่นได้นะคะบางทีเราอาจจะเว้นระยะไม่เอาป่ามาชิดบ้านนักเพราะว่าอันตรายโซนที่ปลูกไม้ผลอยากให้มีความเฉพาะเจาะจงใส่ใจเขาอีกสักนิดนึงเพราะว่าไม้ผลเนี่ยเป็นพืชที่เราจะต้องมีการตัดแต่งกิ่งเราจะต้องมีการเก็บผลผลิตของเขาถ้าเราปลูกไม้ผล ทั่วไปในแปลงแล้วมันเข้าไม่ถึงเนี่ย การเก็บเกี่ยวผลผลิตมันจะมีปัญหาสองให้คำแบบนี้เราปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างแหละแต่ว่ามีไม้ผลเป็นพระเอกปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างมีสวนครัวเป็นพระเอกเราปลูกผสมผสานหมดแต่เน้นอะไรเพื่อให้เราอะสะดวกในการจัดการสิ่งนั้นๆอันนี้ขอเพิ่มเติมในกสิกรรมธรรมชาติของเราเนี่ยที่เราเน้นปลูกป่าบนโคกเนี่ยเพราะว่ามันช่วยทำให้การเก็บน้ำในโคกมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นยิ่งโคกสูงหรือพื้นที่ที่ทำเลมันสูงอยู่แล้วเนี่ยแรงโน้มถ่วงของโลกมันจะดึงน้ำในโคกอะกระจายลงมาในพื้นที่เราได้เยอะดังนั้นเราจึงนิยมทำโคกป่า เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการเก็บน้ำใต้ดิน พอได้โครงสร้างหลักๆแล้วมันเหลืออะไรอะ เหลือพื้นที่ที่จะปลูกผักใช่ไหมเหลือพื้นที่อยากจะปลูกดอกมงดอกไม้ต่างๆนานาอันนี้คือรายละเอียดปลีกย่อยตามความชอบแล้ว เราดูว่าพื้นที่ที่เราอยากปลูกผักเนี่ยผักต้องดูแลบ่อยมากกว่าไม้ยืนต้นชนิดอื่นดังนั้นมันก็ต้องสะดวกในการเข้าถึงมันก็ต้องอยู่ใกล้ๆคนนี่แหละแปลงผักอ่าโซนนี้เป็นแปลงผักแปลงผักไม่จำเป็นต้องมีแปลงเดียวมีอยู่รอบๆได้เลยบริเวณรอบๆบ้านสวนสวยมันก็เกิดขึ้นได้เราก็อาจจะปลูกดอกไม้อ้าวดอกไม้ปลูกไว้ไหนก็ต้องปลูกไว้รอบบ้านหรือปลูกไว้ในพื้นที่ที่เราจะมองเห็นมัน เท่ากับว่าเราได้โครงหลักๆของพื้นที่เราครบแล้วคราวนี้เราก็นั่งดูในผังตัวเองที่ตัวเองออกแบบเนี่ยว่าน้ำมันไปถึงทุกที่ที่จะใช้น้ำไหม ถ้ายังไม่มีเป็นช้อยที่ดีในการที่จะเอาคลองที่เล็กกว่าคลองหลักเข้าไปใส่เพื่อเป็นตัวส่งน้ำในพื้นที่ เมื่อเราคิดว่าเราวางเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรานั่งคิด ชีวิตกิจวัตรของเราหนึ่งวัน การคิดแบบนี้ทำให้เราเหมือนจำลองสถานการณ์ว่าเราใช้ชีวิตจริงในแปลงของเราอะแล้วมันเกิดปัญหามันเกิดความติดขัดมันเกิดความไม่สุขสบายไม่สะดวกตรงไหนเราจะได้ปรับและเพิ่มเข้าไปในนี้ถ้าเราอยากให้มีความมั่นใจมากกว่านั้นปรึกษา ผู้ที่เชี่ยวชาญด้านนี้ให้ปรับแต่งให้ปรับแก้ให้นิดนึงนะคะมันก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดมันจะตรงใจเราและจะถูกต้องตามหลักการแน่นอน